วิธีการบันทึกหน้าจอพร้อมอัดเสียงง่ายๆสำหรับ iPhone ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง FANG STORY โอเคค่ะ วันนี้นะคะฟางจะมาสอนทุกคนบันทึกภาพหน้าจอพร้อมอัดเสียงพูดของเราลงไปด้วยนะคะ เพราะเวลาปกติที่เราบันทึกหน้าจอ iPhone จะบันทึกเสียงได้แค่จากภายในตัวโทรศัพท์นะคะ วันนี้ฟางมีทริคง่ายๆมานำเสนอนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง FANG STORY ค่ะ ไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเช็คที่แถบเครื่องมือก่อนค่ะ ว่าเรามีในส่วนของการบันทึกหน้าจอหรือยัง ปุ่มสีแดงที่กระพริบอยู่นี่คือปุ่มการบันทึกหน้าจอนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ฟางจะไปสอนวิธีการตั้งค่าค่ะ ให้เข้าที่การตั้งค่าก่อนเลย จากนั้นเลื่อนลงไปนะคะ หาคำว่าศูนย์ควบคุมค่ะ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มแถบเครื่องมือนะคะ ที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ สมมุติว่าฟางยังไม่มีการบันทึกหน้าจอนะคะ ให้ฟางลบออกก่อน โอเค จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราเลื่อนหาการบันทึกหน้าจอค่ะ จากนั้นเรากดบวกค่ะ ก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้แล้ว หน้าจอของเราก็จะมีแถบการบันทึกหน้าจอขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาดูการบันทึกหน้าจอกันนะคะ ให้กดออกมาที่ปุ่มโฮมก่อนเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนแถบเครื่องมือลงมาค่ะ แล้วเรากดปุ่มสีแดงนี้ค้างไว้นะคะ นี่จะมีคำว่าไมโครโฟนเปิดปิดนะคะ ตอนนี้ฟางใช้ในการอธิบายให้ทุกคนฟังอยู่นะคะ ก็เลยเปิดไมโครโฟนแบบนี้ ทุกคนก็เลยได้ยินเสียงที่ฟางพูด พร้อมกับวิดีโอที่ฟางอัดด้วยนะคะ ใครที่จะใช้เครื่องมือนี้ก็สามารถมากดเปิดไมโครโฟนได้ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้การบันทึกเสียงนะคะ ให้กดปิดได้เลยค่ะ แล้ววิธีการบันทึกหน้าจอก็ยังจะสามารถบันทึกได้เหมือนเดิม เพียงแค่จะบันทึกเสียงแค่ภายในโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ใครที่ยังไม่เคยทำให้ลองไปทำดูนะคะ ใช้ในการตัดต่อคลิป ใช้ในการสอนทำคลิปเหมือนฟางเนี่ยแหละค่ะ ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องใช้หลายโปรแกรมในการตัดต่อนะคะ เพียงแค่เรากดเปิดจุดเดียวเองก็สามารถทำให้การตัดต่อของเราง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟางด้วยนะคะสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่ฟางลงค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ